สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Bleach Brave Souls โดยผมซิล วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบใหม่ที่อัปเดตมาพร้อมกับตัวเกมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็คือระบบที่ support ผู้เล่นใหม่หรือ support ID ใหม่นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตรงนี้กันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะพูดเจาะลึกกันอีกทีนึง รวมทั้งข้อสงสัยที่บางคนเนี่ยถามกันแบบพิสดารเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะมาสรุปในคลิปนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นความรู้และเป็นสาระให้กับใครหลาย ๆ คนที่หลงหรือผ่านเข้ามาในช่องซิลของเราได้รับข้อมูลที่เต็มที่นะครับ แล้วก็ถูกต้องแม่นยำนะครับ หรือตรงไหนที่ผิดพลาดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ชี้แจงหรือแก้ไขได้เลยนะครับ เพื่อให้คลิปนี้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับโหมดนี้ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปที่ประกาศกันก่อน มันเป็นโหมดหรือระบบผมเรียกเป็นระบบดีกว่า มันเป็นระบบที่มันจะเอื้อต่อ ผู้เล่นเก่าและ ผู้เล่นใหม่ ที่ ทำภารกิจแรงจนถึง50ดีกว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ชี้แจงอะไรเยอะแยะหรอก แต่ผมจะพูดในฐานะที่ผมสรุปแล้วก็ไปลองเล่นเองแล้วกัน นะครับ ให้ทุกคนได้เข้าใจยิ่งขึ้น ก็คือในส่วนของระบบนี้มันเป็นระบบที่ เอื้อต่อผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์ มันจะไปได้ก็ต่อเมื่อมันต้องทำแรงให้ถึง50ก่อน โดยในส่วนระบบนี้ก็จะเรียกเป็นชื่อทางการก็คือระบบ support ผู้เล่นใหม่ ที่ผู้เล่นเก่าจะได้ประโยชน์ค่อนข้างพอสมควร ซึ่ง ID ใหม่หรือ ID เด็กเนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์ใบไม้แบบนี้มานะครับ ซึ่งจากที่ผมแปลทั้งหมดเนี่ยผมจะพูดภาษาตัวเอง ผมจะไม่อ่านข้อมูลตรงนี้ละมันก็คือสัญลักษณ์ใบไม้นะครับ มันจะคงอยู่ประมาณ 60 วัน และหลังจาก 60 วัน สัญลักษณ์ใบไม้ตัวนี้จะหายไป และวิธีที่ 2 ของมันที่ทำให้สัญลักษณ์หายก็คือ ทำแรงจนถึงเวล 50 ก็คือพูดง่ายๆว่า ID เก่าๆอ่ะเขาทำถึงแรง50 หมดแล้วถูกไหมแต่ ID เด็กๆอ่ะที่ยังไม่ถึงอ่ะสัญลักษณ์นี้ก็ยังคงอยู่ให้ 60 วันตามที่ผมเข้าใจ แล้วหลังจากที่คุณทำถึงแรง50 สัญลักษณ์ใบไม้ก็จะหายไปด้วย เอาง่ายๆสรุปเลย สัญลักษณ์ใบไม้จะหายได้มีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 คือล็อกอินครบ 60 วัน หรือเลยระยะเวลา 60 วัน สัญลักษณ์นี้จะหายและเขาจะมองว่าคุณไม่ใช่ผู้เล่นใหม่หรือ ID ใหม่ 2 ก็คือคุณทำภารกิจแรง จนถึงเวล 50 สัญลักษณ์นี้ก็จะหายเหมือนกัน ไม่ต้องรอ 60 วัน สัญลักษณ์ก็หายเลย ประมาณนี้สำหรับคร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้พวกรางวัลเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูหน้าไอ้นั้นมันกัน คือก่อนหน้านี้ที่ไอตัวระบบนี้มันมา มีคนแปลว่า คุณต้องเก็บแต้มเอาไปแลก point ถูกไหม คือ มันไม่ต้องแลกอ่ะ คือเข้าใจง่ายๆ ก็คือคุณเก็บแต้มตามที่มันกำหนดถึงอ่ะ คุณก็ได้ของรางวัล แล้วคุณมากดรับที่กล่องจดหมายเลย นะครับไอที่กล่องของขวัญเนี่ยก็คือเก็บแต้มตามที่มันกำหนดก็ได้เลย ส่วนใครที่มีคอมพิวเตอร์ ก็แนะนำว่าสร้าง ID เด็กไปเลย คือการจะได้แต้มเนี่ยมันมีอยู่ 2 วิธี คือการลง Raid Boss กับการลง Co-op ซึ่ง Raid Boss เนี่ยมันจะติดปัญหาตรงที่ล็อกสี ฉะนั้นถ้าจะเอาไปแบก Raid Boss จริงๆ คุณต้องมาตรวจสอบใน ID หลักก่อนว่าวันนี้เป็นสีอะไร แล้วคุณก็ ไปสร้าง ID เด็ก แล้วก็เลือกตัวละคร 10 ออก 1 เป็นสีนั้นมา แล้วก็เอาไปช่วยแค่นั้น แต่ใครที่บอกว่า คือผมทำงานด้วยผมไม่มีเวลาอะไรแบบนี้ ผมจะแนะนำเป็นวิธีที่ 2 คือ Co-op Co-op เนี่ยคุณพยายามเลือกดันที่มันผ่านไม่เกิน 1 นาทีอะประมาณ 56 วิ 54 วิอะไรแบบนี้ มันจะช่วยประหยัด ซึ่งผมจะเลือกวิธีที่ 2 แต่แต้มอาจจะได้น้อยกว่า เพราะอะไร เพราะ Co-op มันลงได้แค่ 4 คน ID เด็ก 3 ตัวเรา 1 เป็น 4 ส่วน Raid Boss ID เด็ก 5 ตัวเราเอง 1 เป็น 6 ฉะนั้น Raid Boss จะได้เยอะกว่าแต่มันก็กินเวลาไปด้วยเช่นกัน ฉะนั้นใครเลือกวิธีไหนชอบวิธีไหนก็ ลองดูเอาก็ได้ ส่วน ใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องหาเพื่อนเอานะครับ ที่เป็น ID เด็กเนาะที่มีสัญลักษณ์ใบไม้ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ามันจะขึ้นตรงไหนสำหรับ ID เด็ก เนี่ยเราก็มาที่กรตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมหาก่อน นี่เลย นี่คือ ID เด็กที่ผมสร้างเมื่อวานเนี่ย ผมตั้งชื่อง่ายๆเลยครับทุกคน ID 01 ID 02 ID 03 จบเนี่ยแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์นี้ให้ว่า ถ้าคุณมาจอยเล่นกับคนพวกเนี้ยคุณจะได้แต้มนะ ID เก่าหรือ ID แรงตัน อาจจะเรียกแบบไหนก็ได้ เนี่ยก็จะประมาณนี้เสร็จ มันมีคำถามหนึ่งถามผมมาว่าพี่ครับ ถ้าเป็น ID ใหม่เนี่ย สมมติเนี่ย ตอนนี้ครับ ID ใหม่ผมเนี่ย มันยังขึ้นสัญลักษณ์ของ Clover นี้อยู่ แต่ทำไมเวลาผมไปจอยกับคนที่มี Clover เนี่ยทำไม แต้มผมมันไม่ขึ้นเลย ก็คือต้องขออภัยอีกจุดหนึ่งนะ ผมชอบพูดใบไม้กับ Clover สลับกันนะ ยังไงมันก็ความหมายเดียวกันนะครับเรามาต่อกันเลย คือบางคนถามว่าเนี่ยพี่ผมขึ้นสัญลักษณ์ใบไม้เนี่ย เป็น ID 01 แต่พอผมไปจอยกับ ID 02 03 ที่มีสัญลักษณ์ใบไม้เหมือนกันทำไมผมถึงไม่ได้แต้ม คือไอ้นี้ผมสันนิษฐานหรือสมมุติของตัวเองนะจากที่ลองหลายๆเกมมาเนี่ย ก็คือตราบใดที่ rank คุณไม่ถึง 50 เนี่ย คุณจะไม่สามารถรับไอ้แต้ม Clover นี้ได้ ต่อให้คุณเป็น ID ใหม่ที่ขึ้นสัญลักษณ์ ไอตัวนี้ก็ตาม ไอตรง clover ใบไม้นี้ก็ตามอ่ะคุณจะไม่สามารถรับได้ ฉะนั้น ID พวกเนี้ยที่ผมสร้าง 01 02 03 เนี่ย มันมีหน้าที่ของมันเพียงอย่างเดียวคือช่วยให้ ID หลักของผมเนี่ยได้แต้ม ส่วนผมจะมาทำ ID ก๊อกก่อยนี่ไหมนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่การที่ผมจะได้แต้มจาก ID 0203 อ่ะ ผมต้องทำให้ ID 01 ของผมอ่ะ rank ตันจนถึง 50 ก่อน แล้วผมค่อยสร้าง ID 04 มาเพื่อมาแบก ID 01 ไม่งงนะ ไม่งงนะครับ ถ้างงเนี่ยขออภัยอย่างสูงเลยนะ แต่น่าจะไม่งงกันแหละนะ ก็คือเอาทวนอีกรอบนึง ก็คือ ID 01 เนี่ยตราบใดที่มันยังขึ้นสัญลักษณ์เนี่ย ต่อให้มันไปจอยกับใครก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่ได้แต้ม นอกเสียจาก ID 01 จะทำ rank ตรงนี้ถึง 50 ก่อน พอมันไปจอยกับคนที่มีใบไม้เหมือนกันเนี่ย มันถึงจะได้แต้ม ก็ประมาณนี้เลย ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือแต้มเนี่ย มันจะนับเป็นตัวละคร คือตัวละครหนึ่งตัวก็เป็นหนึ่งแต้ม ฉะนั้นบางคนนี่คิดว่า ฉันลักไก่ดีกว่า ฉันกดคูณ5ใบยันดีกว่า ยังไงเดี๋ยวพอเล่นเสร็จมันก็ได้15แต้ม ฝันไปเลยนะครับ เคเลบบอกฝันไปเลยนะ ฝันที่เคยฝันไปเลย มันได้1รอบนะครับ1รอบต่อ3แต้ม คือต่อให้คุณกด5ใบยันอ่ะ มันก็นับเป็น1รอบ ฉะนั้นทางที่ดี ห้ามกดคูณ5เด็ดขาด การจะเก็บแต้มให้กด1ใบยันพอ นั่นแหละสาเหตุถึงได้บอกว่าให้ลงดันที่กินเวลาไม่เกิน1นาทีน้อยที่สุด พูดง่ายๆลงดันไหนก็ได้ที่ผ่านเร็วที่สุดอะ นะครับ ฉะนั้นก็เลือกให้ดี นะ ก็คิดว่า เอา3คูณ เท่าไหร่ก็ได้ คูณ60 70ให้มันออกมา300แต้มอ่ะ นั่นคือใบยันที่คุณต้องใช้ อย่างเช่น3คูณ70เท่ากับ300ไอ้นี้สมมุติอ่ะ คุณก็เตรียมใบยันไว้เลยประมาณ70ใบ อะไรแบบเนี้ย หรือ3คูณ150ได้300แต้มอ่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องเตรียมคือใบยัน150ใบ เท่ากับ300แต้มแล้วคุณก็บอทไปเลยยาวๆไปเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพวกรางวัลกันดีกว่า และที่ผมสงสัยก็คือ บางคนอ่ะ มันจะตลกตรงนี้เว้ย คือไอ้แต้มแรงตรงเนี้ย ทุกคนทำแรงจนถึง50หมดแล้ว จนถึง50หมดแล้ว เสร็จตรงไอ้ตรงที่ขึ้นใบไม้เนี่ย คุณสามารถคลิกเข้าไปดูได้ แต่บางคนอ่ะ มันจะตลกอีกแบบนึงเว้ย มันจะไม่คลิกเว้ย มันจะแคปรูปแล้วมันจะวงสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันจะถามว่า คืออะไรครับ What คืออะไรครับ What จิ้มเข้าไปดูก็ได้ เนี่ย จิ้มเข้าไปดูเนี่ย ก็ได้ เนี่ย และบางคนอ่ะมันที่ตลกอีกแบบหนึ่งคือพอเห็นอ่ะหูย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 แจกตั๋วเบโซเว้ยหูยแจกตั๋วประดับ5ดาวเว้ยหูยแจกตั๋วลุง5ดาวเว้ยหูยหูย ยังไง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 อะไรยังไงแบบนี้ นั่นก็อีกแบบหนึ่ง เนี่ย เขาก็จะบอกเลยว่าคุณต้องเล่นกี่แต้มคุณถึงจะได้รางวัล อ่ะเหมือนเล่น1แต้ม เนี่ยได้ตั๋วเบฟโซตัวละคร10ใบ เล่น3แต้มได้ตั๋วเบฟโซเครื่องประดับ10ใบ เล่นครบกี่แต้มนะอ่ะ10แต้มก็ได้ตั๋วเนี่ย5ดาวเครื่องประดับไอ้พวกนี้จากที่ผมเปิดเมื่อวานเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ประดับไก่กามาเลยนะหรือประดับ5ดาวจีนแดงอ่ะส่วนมากจะได้ประดับ5ดาวแท้มาเลยนะ และจากที่เปิดเมื่อวานก็ซ้ำกระจาย มีได้มาอยู่อันเดียวก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ด้วยนะ ก็คือคาถาของ คันออนจิที่ใส่ให้กับสังกัดมนุษย์ซึ่ง ตัวมนุษย์สาย skill มันมีน้อยอ่ะแทบไม่ได้ใช้เลยก็คือเอามาดองไว้ก่อน อ่ะเนี่ยเราก็เล่นถึงกี่แต้มอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะเนี่ยถึง50แต้มก็ได้ตั๋ว5ดาวมา ก็ประมาณนี้ทุกคนคุณก็เก็บให้ครบ300แต้มแล้วคุณมาดูว่าได้อะไรบ้างส่วนบางคนที่ถามผมว่าพี่แล้วถ้าผมเก็บครบ300แต้มอ่ะแล้วผมจะเก็บแต้มต่อได้ไหมได้เขาบอกว่าเมื่อคุณเก็บครบ300แต้ม ทุกๆ20แต้มที่คุณเก็บได้คุณจะได้ตั๋วเบฟโซประดับ10ใบ ก็เอาง่ายๆเหมือนคุณครบ300แต้มพอคุณเก็บถึง320แต้มคุณก็ได้ไอตั๋วนี้มา10ใบพอคุณเก็บครบ340แต้มคุณก็ได้มาอีก10ใบก็คุณก็ลองคำนวณว่าถ้าคุณอยากได้อีตั๋วเนี่ย100ใบอ่ะคุณต้องลงประมาณกี่ใบยัน มันเก็บได้เรื่อยๆทุกคน ก็คือตราบใดที่ ยังไม่ครบกำหนด60วันน่ะคุณสามารถเอา ID เด็กพวกนี้มาเก็บได้เรื่อยๆ ฉะนั้นคำถามที่หลายคนถามว่าเมื่อเป็น ID เด็กเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ ID 01 จะได้แต้ม cover ไหมถ้าเราไปจอยกับ ID 0203 คำตอบคือยังไม่ได้ตราบใดที่ยังทำไอแรงตรงนี้ไม่ถึง50คุณก็จะไม่ได้แต้มเพื่อมาปลดล็อกรางวัลตรงนี้ เนี่ยก็นึกภาพว่าผมเล่นตั้งแต่เที่ยงอ่ะผมมาเสร็จเอาตอน5:30อ่ะที่ผมโพสต์ลงกลุ่มว่า ผลประกอบการอ่ะในกลุ่มเบสโซวงเล็บกลุ่มไทยเนี่ยไปดูได้นะครับผมเก็บตั้งแต่เที่ยงจนถึง5:30อ่ะงานก็ต้องทำบอทไอ้นี้ก็ต้องทำนะครับสู้ชีวิตมากแต่สิ่งที่ได้แม่งเคแลบมันสู้กลับนะครับก็ประมาณนี้เลยใครจะเก็บต่อก็เก็บส่วนผมพอแล้วนะครับได้สิ่งที่ต้องการมาครบแล้ว ส่วน co-op ที่ผมแนะนำถ้าจะเอา ID เด็กไปเล่น แป๊บหนึ่ง แล้วก็มาที่ co-op ผมจะเลือกเป็นดันเงิน เพราะอะไร เพราะ ID หลักของผมมันก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน นะครับ ผมจะเลือกเป็นเวล 20 แล้วยิ่งผมมีตัวอีบะเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่ม drop เงิน ส่วนใครไม่มีอีบะตัวนี้ก็เอาเป็นอีเซก็ได้นะนาโอสีแดงนะครับ เนี่ยผมจะมาลงในดันเงินตรงนี้ผมเอาเวล 20 เพราะเวล 20 เนี่ยมันจบไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ส่วนอีกดันหนึ่งก็เนี่ยก็เป็นดันพวกเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย ที่เป็นดันสมุดกับผงทองที่เอาไว้อีโวประดับจาก4ดาวเป็น5ดาวเนี่ย มันมีเวล 20 ไงเนี่ยคุณก็เลือกแล้วกันว่าสีไหนที่คุณสามารถผ่านเร็วที่สุด คุณก็เลือกอันนั้นแต่ผมจะลงเป็นดันเงินแทน ส่วนอีกที่หนึ่งก็ raid boss เนี่ย เนี่ยเหมือน raid boss เนี่ยวันนี้มันเป็นสีอะไรมันเป็นสีเขียวใช่ไหมต้องเอาสีแดงลง คุณก็สร้าง ID เด็กมา 5 ID แล้วก็เลือก 10 ออก 1คุณก็เอาให้เป็นแต่สีแดงแล้วกัน นะครับเพื่อเอามาลงในนี้นะแต่ผมมองว่ามันก็ยังยากถึงมันจะเป็น นั่นก็แล้วแต่มองว่ายากเชื่อเถอะว่า ถ้าตัวแบกคุณไม่เจ๋งจริง ก็ไม่ผ่านแล้วคุณต้องมาเล่นเองแต่ถ้าคุณไปลง co-op คุณก็ปล่อยบอทโง่ๆไปเลยพอจบปุ๊บคุณก็มาสร้างห้องแล้วคุณก็ใส่รหัสให้กับ ID เด็กแล้วคุณก็ลงไปแบบนั้นแหละวนลูปแบบนั้นแหละแต่ถ้าใครจะลงวิธีพิสดาร raid boss ก็ได้นะถ้าคิดว่าไหว ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสรุป ระบบหรือ กิจกรรมนะครับแนะนำช่วยเหลือ support ผู้เล่นใหม่นะผมมองว่า ID เก่าหรือ ID ที่เล่นนานเนี่ยค่อนข้างจะคุ้ม ถ้าเกิด ID น้องเพิ่งเล่นไม่เกิน 1 เดือนแล้วน้องทำ rank ตรงนี้ถึง 50 เนี่ยน้องก็สร้าง ID เด็กได้เลย 3 ID แล้วน้องก็เอามาช่วยน้องแล้วกันนะครับแล้วน้องก็จะได้ตั๋ว 5 ดาวมา 3 ใบ นะก็คือถ้าใครที่เล่นไม่เกิน 1 เดือนเนี่ยผมดูทรงแล้วแหละ ใน 3 ตัวน่าจะได้ตัวไม่ซ้ำอยู่แล้วนะแล้วค่อนข้างที่จะโอเคด้วยผมมองว่า แต่สำหรับผมเนี่ยที่ตัว 5 ดาวไม่ limited นะครับผมจะตัดเทศกาลกับ limited ออกนะครับ5ดาวที่ไม่ limited แล้วออกจากตั๋วฟรีได้เนี่ยผมขาดอีกประมาณ 23 หรือ 22 ตัวแล้วฉะนั้นผมมองว่านั่นแหละมันก็ค่อนข้างที่จะเกลือสำหรับผมนะแต่ ผู้เล่นใหม่คุ้มแน่นอนว่าคุ้ม ชัวร์ๆเลยนะครับยังไงคลิปนี้ก็พอเป็นประโยชน์ได้กับใครไม่มากก็น้อยที่หลงเข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องซีลของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ